แตงโมเงียบกิ๊บไม่เงียบหรอก ไม่เงียบหรอกเขารวบรวมหลักฐานกันเขาจะออกหมายกันสิ้นเดือนแล้วเนี่ย เพราะเดี๋ยวเชื่อว่า ข้อมูลต่อไปน่าจะเป็นข้อมูลที่แบบ เซฟ เซฟเลยนะมึง โบบอกเป็นอุบัติเหตุ จ้ะอุบัติเหตุ พี่เดีย พอรู้เรื่องเกี่ยวกับนักข่าว ชายช่อง3คดีตม.ไหมอ่ะไม่รู้อ่ะ ข้อมูลสำคัญอาจจะต้องใช้เวลาอาจจะเป็นแบบนั้นนะ เพราะว่าเวลาเขาบอกผมเนี่ยผมก็เชื่อว่าเขาก็คงให้ผมพูดในสัดส่วนแค่นี้ ส่วนลึกๆเขาคงจะให้ออกมาแบบนี้คงไม่ได้ ฉะนั้นคือข้อมูลบางข้อมูลเนี่ยผมเชื่อว่า เขาที่ไม่ได้บอกผมเพราะว่ามันคงยังออกไปไม่ได้ออกได้เฉพาะข้อมูลที่มันสามารถที่จะกระจายได้นะ ถ้าบอกพูดแบบนี้ก็แสดงว่าไม่เหมือนกับที่พูดไว้เมื่อ3 ปีก่อน เวลามันเปลี่ยนคนได้ไม่เป็นไรหรอก นะเวลาเปลี่ยนคนได้แต่ความจริงเปลี่ยนอะไรไม่ได้นะ เวลาเนี่ยมันสามารถทำให้คนคนหนึ่ง สามารถเปลี่ยนไปได้นะ แต่ความจริงอะแม่งเปลี่ยนยังไงก็เปลี่ยนไม่ได้นะ ความจริงแม่งก็คือความจริงหรือเปล่าวะเวลาเงินและอำนาจใช่ไหม คือเดี๋ยวจะบอกว่าไงดีอะบางครั้งเนี่ย เขาชอบบอกกันนะ ว่าคดีแตงโมเนี่ย จะไปรื้อฟื้นทำไม จะไปอะไรทำไมมันก็ผ่านมาตั้ง3 ปีแล้ว ก็มันผ่านมา3 ปีแล้วไง ผ่านมา3 ปีกับความระยำที่พวกมึงแม่งไม่เคยคิดจะรับผิดชอบมันไง มึงยังอยู่กันมีความสุข มึงยังอยู่กันแบบใช้ชีวิตแบบหลั่นล้าไง แล้วเป็น3 ปีที่พวกกูเนี่ยไม่เคยหยุด เป็น3 ปีที่พวกกูเนี่ยยังคงที่อยากจะหาความยุติธรรมให้กับน้องมันอยู่ไง ฉะนั้น ทางเดินของพวกมึงกับกูเนี่ยมันคนละทางอยู่แล้ว มึงก็จงมีความสุขกันให้เต็มที่แล้วกัน มีความสุขให้มากๆในเวลาที่มันยังคงเหลืออยู่ เพราะหลังจากนี้มึงอาจจะไม่ได้มีความสุขอย่างที่มึงคิดแล้วนะกูจะบอกให้ นะ อันนี้คือพูดเนี่ยไม่ได้อะไรนะแต่แค่กำลังจะบอกว่า กูมีความเชื่อว่าคดีเนี้ยยังไงก็จบ ยังไงก็จบ นะ เข้าใจปะ ยังไงก็จบ นะ ใช่เวรกรรมมันมีจริง ทุกๆอย่างอ่ะ มันแก้ไขไม่ได้กับสิ่งที่เขาวางไว้นะเว้ย นะผมพูดอยู่หลายครั้งแล้วว่าลิขิตเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้ นะ แต่ สิ่งที่เขาตั้งไว้แล้ว มันเป็นสิ่งที่ มึงหนีไม่ได้หรอก มึงไม่มีทาง ที่จะเอาชนะพญาใส่ลุงเลยกูกล้าพูดเลย ไม่มีทาง ใช้คำนี้เลย มึงอาจจะบอกว่ากูก็รู้พญาใส่ลุงเป็นใครมึงก็รู้ไม่ใช่เหรอ พวกมึงก็รู้ไม่ใช่เหรอ แล้วมึงกล้าปะล่ะ มึงกล้าหรือเปล่าล่ะ กูจะได้รู้ไงว่ามึงกล้า กูจะได้บอกเขาว่ามึงกล้า นี่คือเรื่องที่ผมแค่รู้สึกว่าแบบบางครั้งนะ ถ้ามึงพูดความจริงกันกูจะไม่ว่าเลย นะพวกมึงแม่งยังแถกันถึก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 เถือกอยู่เลยนะกูจะบอกให้ <laughs> กูไม่สามารถยินดียินร้ายกับคนที่ไม่สำนึกได้นะกูจะบอกให้ เวลาสายตาที่กูมองเนี่ยกูจะมองพวกมึงแบบ ไม่ได้รู้สึกถึงความปราณีอะไรทั้งสิ้น กูรู้สึกถึงความสงสารในตัวไอโม กูว่าคนอย่างไอโมมันไม่สมควรที่จะต้องมาโดนแบบนี้ นี่คือความคิดตลอด3 ปีผมนะ มีหลายคนว่าพี่เดีย ไม่ไปทำนู่นแบบเขาทำอยู่ตลอดเวลานี่แหละ ทำให้มันตลอดเวลานี่แหละ ไม่มีตรงไหนที่ไม่เคยทำให้ไอโมเลยนะ ส่วนหนึ่งที่แม่มันไม่เคยทำก็คือไม่เคยทำบุญให้อ่ะกูรู้แต่กูเนี่ยแม่ง ที่ไอโมเนี่ย ผมไหว้เอาข้าวขนมน้ำไหว้มันทุกวันนะเว้ย เป็นปีแล้วนะ ทำบุญเนี่ย เวลาไปล้างศาลพระแม่ธรณีเนี่ย ก็กรวดน้ำให้มันทุกวันนะ มีแค่ความหวังว่าวันหนึ่งมันคงจะ สำเร็จสักทีอะไรเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวหาว่าโกหก ทุกวันไอ้เตยบอกเตยทำของใหม่ๆนะเนี่ยทุกวันน้ำให้มันทุกวันแหละ นะ เนี่ย บอกเตย ทำของสดทุกวันนะให้น้องอะไรเงี้ย เตยมันก็จะทำทุกวันทุกวัน ไอ้เตยที่ตัวขอเลยนะ มันขอไอ้แตงโมทุกวันนะไอ้เตยเนี่ย ไม่รู้จะขออะไรมัน นะ ขอให้วิญญาณมันมีแรงอาฆาตเยอะๆกูขออย่างนี้ดีกว่า <laughs> นะ เนี่ยเวลาพูดถึงเรื่องไอ้แตงโมมันจะเป็นแบบเนี้ย ผมจะไม่ค่อยอยากจะตลกเรื่องมันเลยนะเพราะในชีวิตจริงของผู้หญิงคนนี้ ไม่มีส่วนไหนที่แม่งมีความสุขเลย สงสารมัน คนเราแม่งจะต้องอาภัพอะไรเยอะแยะขนาดนั้นวะ เอาเป็นว่าถ้าผมมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของน้อง มาอัปเดตเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะบอกให้นะ ถ้าวันนี้เขาส่งข่าวมาอัปเดตก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ ดูบังแจ็คบอกพี่หน่วง มีเมียน้อยจริงไหมเชื่อแม่งปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อน ไม่เคยให้ค่าแม่งเลยนะแม่งเคยด่าผมผมด่าแม่งกลับเลย คืออย่างแรกคือกูไม่ได้ญาติมึงกูไม่ใช่เพื่อนมึง นะแล้วกูก็ไม่เคยคิดจะคบหาสมาคมกับมึงมึงมันมิจฉาชีพไอ้เหี้ยบังแจ็คกูบอกเลย กูกล้าพูดเลยมึงอะแม่งมิจฉาชีพไอ้สัตว์ นะ มึงทำมาเป็นพูดนู่นพูดนี่มีข้อมูลกูจะบอกให้นะเขาแก้อีมี่อ่ะกูมีเลขอีมี่มึงเอาไปแก้มึงเอาไปเปลี่ยนกูไม่อยากจะพูด กูสงสารพี่หมอธวัชชัยอ่ะเดินทางไปหามึงแม่งกลับมาแม่งได้อะไรมาก็ไม่รู้ บ้าบอคอแตก เฮียนี่มันเลอะเทอะไม่สนใจแม่งหรอกไม่ให้ค่าแม่ง มานั่งพูดพี่หนุ่มพี่หนุ่ม กูอยากจะรู้เหมือนกันว่ากัญชัยจะเอาเวลาไหนไปซื้อรถให้ผู้หญิง แล้วอย่างกัญชัยเนี่ยนะไปออกรถให้ผู้หญิงกูไม่เชื่อใหญ่เลย จริง แม่งพูดไปเรื่อยใส่ความอีก ชีวิตมึงอะ กลับมาเมืองไทยให้ได้ก่อนเถอะกูบอกให้ กฐินเพียบอะ มึงกลับมาให้ได้ก่อนเถอะ นะ มึงยังกลับมาเมืองไทยไม่ได้อย่ามาปากดีเฮีย ใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นนะมึงอะ ดีแล้ว จริงๆไม่ได้สนใจไม่ได้ให้ค่าเลยนะไม่ได้มาออกตัวให้พี่หนุ่มนะแต่กัญชัยจะเอาเวลาไหนไปซื้อรถกูยังไม่เข้าใจเลยเนี่ย รู้ว่าวันหนึ่งอะพี่หนุ่มแม่งทำงานโคตรเยอะเลยนะ จริงๆตีหนึ่งตีสองยังคุยโทรศัพท์กันอยู่เลยนะบางครั้งอะ คุยกับอีแป้งอะพี่หนุ่มอะเพื่อจะเอาข้อมูลจะเอาข่าวอย่างเงี้ย มัน คือมันเลอะเทอะอะ จริงๆ มันเลอะเทอะ คือไม่ได้รู้สึกเลยอะ จริงๆด่าไอ้บงด่าไอ้เบิร์ดอย่างเงี้ยนะ จิกกัดไอ้เบิร์ด นู่นนี่นั่น มึงจะไปอะไรกับมัน แล้วข้อมูลที่มึงพูดมาแบบเนี้ยแล้วคนฟังมึงคนแม่งก็จะรู้สึกว่าอ้าวเบิร์ดเป็นแบบนี้นู่นนี่นั่น ไอ้ห่า ไอ้ติดขนมมาติด มันเป็นเรื่องปกติแต่กำลังจะบอกว่าก็ชีวิตมันหรือเปล่าวะ เบิร์ดมันเป็นใครวะเบิร์ดแม่งก็เป็นแค่แบบ ผู้ชายคนหนึ่ง นะเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่แม่งเป็นผู้ชายที่ธรรมดามาก มันจะไปต่อสู้อะไรกับใครไว้ฮะ ชีวิตมันก็ต้องเดินต่อถูกป่ะ ในวันที่ไม่มีแตงโมมันก็ต้องเดินต่อหรือเปล่าวะ เข้าใจไหม มึงจะให้มันมาสู้อะไรอ่ะมันมีปัญญาสู้ตรงไหนอ่ะ มันแค่มีปัญญาที่จะรักไอ้แตงโมแต่มันไม่มีปัญญาสู้ใครหรอกมันไม่ได้มีเงินมีทองไงฮะมันไม่ได้มีพรรคพวกนู่นนี่นั่นไอ้ที่ไปต่อสู้อะไรวะกูแม่งโคตรงงเลยแล้วมึงก็ด่ามันนู่นนี่นั่นกูว่า มึงก็พูดได้นะมึงแม่ง มึงไม่ได้เป็นคนเสียหายนี่ใช่ไหม ฉันคือผมแม่งเฉยๆ นะ ไม่เคยพอเปิดมาเจอมันผมว่าปัดทิ้งเลยนะ ไม่เคยเข้าไปดูนะเสียเวลา แล้วก็ไม่ได้อยากรู้ข้อมูลของมันด้วยเพราะว่า ข้อมูลมึงมาอันนั้นมั่วมากเลยกูบอกให้ โคตรมั่วเลย เนี่ย แล้วก็ไม่มีเหตุผลใดที่ต้องติดต่อมึงด้วยไอ้เหี้ย กูไม่ได้อยากได้ข้อมูล แบบ เนี่ยดูดิ เนี่ย มึงอะสลับกลัวมึงคือเนี่ย เชี่ยอย่าไปพูดถึงมันนะไม่อยากพูดถึงมัน ไม่ดูด้วย เดี๋ยวแม่งด่ากูมากูด่ากลับอะดูอะ ไม่สนหรอก มันก็อย่างนั้นแหละคือ แหม คือพี่เราเป็นคนเราอยู่ในสังคมนี่นะพี่ เราจะต่อว่าใครเนี่ยคนคนนั้นเนี่ยแม่งจะต้องมีพฤติกรรมที่แม่งสมควรในการต่อว่านะ ไม่ใช่มึงก็ไม่ได้รู้จักมึงก็ไม่ได้อะไรมึงไปว่าเขาทุกคนไม่ได้นะเว้ย เข้าใจป่ะมึงจะไปว่าทุกคนไม่ได้นะเว้ย คนที่ควรจะต่อว่ามันต้องแสดงพฤติกรรมที่สมควรในการถูกต่อว่า เข้าใจไหม อย่างไอ้บอสเงี้ย ทำไมผมถึงแม่ง ด่าไอ้บอส กับไอ้น้องโมอ่ะ เพราะพฤติกรรมที่มึงทำเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่สมควรมันไม่ถูกต้อง เข้าใจป่ะอย่างเงี้ยเราด่าได้เพราะมันเป็นพฤติกรรมที่แม่งไม่สมควรเอาไปเลียนแบบอ่ะ ไม่สมควรที่จะกระทำ เพราะมันสร้างความเสียหายไง เข้าใจป่ะนี่ผมเป็นคนแนวนี้แต่ไม่ใช่อยู่ดีมึงนี่พี่หนุ่มไปซื้อรถให้ผู้หญิงมึงรู้ได้ไง มึงเอาข้อมูลไหนมาแล้วมึงไปกล่าวหาเขาแบบเนี้ย ไอ้เชี่ยเขาไม่ได้อยู่คนเดียวเขามีลูก เขามีเมีย เขามีหน้าที่การงานมึงไปกล่าวหาเขาแบบเนี้ย มันไม่ดี มันไม่ถูกต้องไงฮะแล้วกูจะต้องมาพูดกับมึงดีทำไมอ่ะ จริงๆไม่อยากจะพูดถึงมึงด้วยนะแต่กูว่าการกล่าวหาแบบนี้แม่ง มึงไม่เห็นใจพี่หนุ่มไม่เท่าไหร่แต่มึงต้องเห็นใจลูกเขานะ มึงต้องเห็นใจเมียเขานะมึงต้องเห็นใจผู้ร่วมงานเขานะมึง <coughs> มันหาว่าพี่หนุ่มไม่ทำเรื่องแตงโม แล้วทำไมพี่หนุ่มต้องเชื่อมันนะ อ่ะทำไมกรรชัยต้องเชื่อไอ้บังแจ็ค ถามแค่นี้ มึงเป็นใครวะ มึงเป็นใครอ่ะกูอยากรู้ ทำไมเขาต้องเชื่อมึง เฮีย เขาไม่ได้ทำรายการมาเพื่อต้องเชื่อมึงนะกูจะบอกให้ เรื่องแตงโมมีคนทำอยู่ตอนเนี้ย เขาทำเรื่องที่มันใกล้ตัวสุด ทำเรื่องที่มันเกี่ยวกับสังคมได้ประโยชน์ ไม่ใช่ว่าเรื่องแตงโมไม่ได้ประโยชน์นะเรื่องแตงโมก็ได้ประโยชน์แต่มันมีคนอื่นทำอยู่ไง มีทำตั้งหลายรายการ มึงก็จะต้องเอาแต่พี่หนุ่มเนี่ยกูก็ไม่เข้าใจนะ จะพูดหลายทีแต่ไม่อยากจะพูดนะแต่วันนี้ไหนๆจะพูดกูก็พูดเลยดีกว่า นะ คือ มึงมันเป็นแค่คนคนหนึ่งอะนะที่แม่งก็โผล่เข้ามา แล้วมึงก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรที่แบบโอ้โหเจ๋งอย่างที่มึงบอกเลย กูบอกให้ จริงๆฉะนั้น กูว่ามึงอะต้องหยุดได้ละมึงจะไปพูดเรื่องคดีแตงโมอะไรมึงพูดไปเลยแต่มึงต้องหยุดแบบละลานชาวบ้านเขา ต้องหยุดละลานชาวบ้านเขาเนี่ย สมัยก่อนเห็นป่ะ โพสต์นู่นโพสต์นี่หยิบอาวุธมาโพสต์มาอะไรข่มขู่ กูเห็นแล้วแบบ ไม่ได้เรื่อง มัน คือในคดีแตงโมนี่นะ คนที่แม่งไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวนี่นะผมจะบอกให้นะแม่งก็จะพูดไปเรื่อยไปนั่นไปนี่เพื่อต้องการ engage อ่ะ นี่เรื่องจริงนะ ซึ่งจะบอกให้เลยว่า ในคดีแตงโมเนี่ย เริ่มต้นเนี่ยมันแค่ <coughs> เขาเรียกว่า เริ่มต้นเนี่ย มันแค่เกิดจากการโกหกอ่ะ เข้าใจที่พูดไหม จุดเริ่มต้นมันเกิดจากการโกหก ทีนี้มันก็ต้องโกหกกันไปเรื่อยๆไง โกหกกันไปเรื่อยๆโกหกกันไปเรื่อยๆโกหกจนกว่ามันจะตายกันไปข้างไง ฉะนั้น วันนั้น กับวันนี้มันจะแตกต่างกัน วันนั้นปอบอกปอไม่เห็นเลยว่าแตงโมตกไปตอนไหน แต่พอมาตอนนี้ผ่านมา3 ปีปอเห็นแตงโมประมาณ10 วินาที นี่ไงโป๊ะแตกอีกแล้วไง โป๊ะแตกไง เมื่อ3 ปีแล้วบอกแซนน่ะเห็นคนเดียวจับขาแล้วหลุดมือไป ไม่มีคนบนเรือเห็นเลย แต่พอวันนี้เห็นว่ะเห็น10 วินาที เข้าใจผมพูดป่ะ อย่างนี้แม่งก็โป๊ะแล้ว อ้าวแล้ววันนั้นมึงไม่บอกมึงเห็นน่ะ มึงมาเห็นอะไรเมื่อ3 ปีเนี่ยมึงมานั่งคิดได้ว่ามึงเห็น3 ปีเหรอ ฉะนั้นน่ะมึงโกหกกันยังไงมึงก็ต้องโกหกกันให้เหมือนเดิมมึงเตรียมมาดีๆนะเว้ยกูจะบอกให้ แล้วกูก็รู้ว่าพวกมึงอ่ะรู้แล้วว่าพญาสายรุ้งเป็นใคร มึงอย่าคิดหนีนะมึงเชื่อกูเลยนะ มึงอย่าคิดเลยนะมึง กูกล้าพูดเลย เดี๋ยวอ่ะผมเชื่อว่าเดี๋ยวคนบนเรือแพแตกหมดอ่ะมึงเชื่อกูเหอะเหมือนตอนนี้ที่ผู้ใหญ่ของพวกมึงอ่ะกำลังดิ้นออกไปข้างนอกหมดแล้วอ่ะ ผู้ใหญ่แต่ละคนที่เคยช่วยเหลือพวกมึงตอนนี้ กระโดดออกกันหมดแล้วนะกูจะบอกให้ กระโดดอย่างไวด้วยอย่างกระกบเลย ทำทุกวิถีทางเพื่อจะเอาชื่อออกจากคดีนี้ให้ได้กันน่ะ เสี่ยสมพงษ์น่าเชื่อไหม คือผมแค่อยากถาม อันนี้คือความรู้สึกนะผมก็ไม่ได้รู้จักกับเสี่ยสมพงษ์นะ ผมอยากถามว่าเสี่ยสมพงษ์อ่ะแกไม่เคยรู้จักแตงโมไม่เคยเจอแตงโมมาก่อน แต่ตอนที่เจอศพน้องอ่ะ แล้วไปพลิกศพน้องแล้วรู้ได้ไงเป็นแตงโม รู้ได้ไงว่าเป็นแตงโม หรือสังเกตจากบอดี้สูท เสี่ยก็อายุเยอะแล้วนะเล่นเรือมาก็นานแล้วนะ เล่นเรือมานานแล้วนะ ผมถามว่าความเป็นจริงของมนุษย์อ่ะเวลาเจอศพอ่ะแล้วเราไม่ใช่เจ้าหน้าที่อ่ะ คุณแม่งกล้าไปพลิกเหรอวะกล้าไปจับเหรอวะ อย่าบอกว่าเสี่ยบอกไม่รู้เลยว่า มันต้องห้ามจับกูไม่เชื่อ ตอนนั้นอ่ะคนหาแตงโมตรงนั้นอ่ะ แม่ง20-30 ลำนะมึงเจ็ตสกีอ่ะ แต่โชคดีที่เสี่ยนั่งสมาธิไง แตงโมมาหา เขาบอกแตงโมมาหา เสี่ยนั่งสมาธิแตงโมมาหาอยากให้เสี่ยช่วย นะเสี่ยไม่เคยเจอแตงโมมาก่อน แตงโมไม่รู้จักเสี่ยมาก่อนแต่แตงโมไปหา กูถามจริงๆถ้าต้องการให้ เจอศพแตงโม จะต้องเลือกระหว่าง เสี่ยสมพงษ์กับ พี่ท็อปพี่ไทย บินบรรลือฤทธิ์อ่ะ ไอ้โมมันจะเลือกใครวะ กูถามแค่นี้อ่ะ ถามแบบง่ายๆเลย ระหว่างเสี่ยสมพงษ์ กับท็อปไทยแตงโมจะให้ใครเจอ ถ้ามึงคิดถ้าเกิดเลือกเสี่ยสมพงษ์นี่แปลว่าไอ้แตงโมเป็นผีที่ไม่มีวิจารณญาณเลยนะมึง พี่ท็อปพี่ไทยมึงสนิทกับเขาแต่มึงไปเลือกคนไม่สนิทคนที่ไม่รู้จัก มันเป็นไปไม่ได้เหรอวะถามจริง มันใช่ใช่ไหม นี่กูต้องเชื่อทฤษฎีนี้ใช่ไหมเนี่ย ฮะ กูต้องเชื่อทฤษฎีนี้ใช่ไหม ง่ายๆเลยไม่เห็นแม่งจะ งั้นจะถามผมว่า ผมเชื่อเสี่ยสมพงษ์ไหมอย่าถามผม แล้วคำถามคือเจอแล้วทำไมไม่แจ้งอ่ะ เราไม่ได้มีความสามารถในการที่จะกู้ศพขึ้นมาได้เราจะต้องใช้คนที่เขามีความสามารถมีมืออาชีพ คำถามคือทำไมไม่แจ้ง หน่วยกู้ภัยเขาอะ เราเจอแต่เราไม่ต้องนำมาเองก็ได้ไม่ใช่เหรอ การแจ้งหน่วยกู้ภัยที่เขามีความสามารถเนี่ย เขาสมควรจะมาถึงจุด แล้วก็นำร่างขึ้นมาไม่ใช่เรานะ การค้นหาเนี่ย เพื่อจะ หาว่าอยู่ตรงไหนแล้วแจ้งพิกัดให้ทางหน่วยกู้ภัยเนี่ยเขาเข้ามา นี่ขนาดโอ้โหนี่ลากมาเองอะไรมาเองโอ้จะเข้าใต้ท้องเรือโอ้โหแม่งโอ้ยนู่นนี่นั่น นี่ไง ที่ถามผมว่าผมเชื่อเสี่ยสมพงษ์ไหม พี่วัดที่นี่บอกว่าอยากจะบอกเสี่ยว่ากูกินข้าวนะ กินข้าวกับอะไรคะ นี่แหละคือสิ่งที่บางครั้งเวลาเรา ฟังเนี่ย การพิจารณาในการฟังไม่นั่นคือเรื่องสำคัญว่าคำพูดของเขาเนี่ย มันเป็นคำพูดที่ออกมาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอวะ มันใช่เหรอวะ มันจะต้องใช้สติในการฟังผมอะฟังเนี่ยผมฟังเพื่อฟังเลยนะ เพราะอะไรเพราะผมรู้สึกว่า ถ้าจะต้องโกหกกันก็ต้องโกหกกันให้จบอย่างที่บอกอย่าโกหกโกหกกันเลยเอาให้เต็มที่ นะแต่จะบอกว่ามันไม่เหมือนครั้งที่แล้วนะ ครั้งที่แล้วคุณอาจจะมีพรรคพวกคุณอาจจะมีอำนาจนู่นนี่นั่นแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะจ๊ะ มันไม่ใช่แล้ว นะ นี่คือเหตุและผล สุดท้ายผมบอกเลยว่าพูดความจริงเหอะถ้าพูดความจริงอ่ะผมเชื่อว่า เขาน่าจะกันเป็นพยานแต่ถ้าไม่พูดความจริงกันก็เป็นแบบนี้แหละ นะ เขาล้างหมดแหละ มันเริ่มต้นจากการโกหกมันก็ลำบากอ่ะ ผมถามว่ามีใครเชื่อมั้งวะ มีใครเชื่อว่าแตงโมไปจับขาแซน แล้วก็ตกน้ำเพราะตัวเองฉี่ จริงเหรอวะ แตงโมก็ไม่ได้สนิทแต่จะเปิด เสื้อผ้าฉี่ท้ายเรือเพื่อจะให้คนอื่นดูเนี่ยนะคนอย่างโมเนี่ยนะเหรอ จริงใช่ไหมเนี่ย มันคือเรื่องจริงใช่ไหม